จะว่าไปมันก็นานแล้วที่ฉันไม่ได้ไปลงคลิปเนี่ย ฉันควรจะกลับไปลงคลิปได้หรือยังนะ แล้วนั่นคุณเป็นใคร
โอ้โหพอดีว่าผมเป็น ตัวแทนของผู้ติดตามคุณ
เออ เสียงคุณเป็นแบบนั้นมันจะไม่เป็นไรเหรอครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวคุยคนฝากเสียงเดี๋ยวต้องไปกินน้ำอยู่ดี
โอเคครับ แล้วคุณมีธุระอะไรผมครับ
โอ้ ก็คือ ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะเมื่อไหร่มันจะลงคลิปครับ
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค กลับเข้าเรื่องแล้วกันก็ คือผมคิดว่าถึงพวกคุณจะไม่พิมพ์ไปคอมเมนต์กันแต่ การที่ผมหายไปนานๆมันก็คงจะดูแปลกๆเนาะผมก็เลย จะมาแถลงว่า เอ้ย จะมาแถ เอ้ย จะมาแถลงว่าที่หายไปไม่ใช่อะไร เพราะว่าผมเพิ่งเปิดเทอมแล้วก็ จะว่าไงดีมันค่อนข้างจะจัดตารางชีวิตค่อนข้างจะยุ่งยาก เพราะว่า คือผมต้องอัดคลิป คือต้องอัดรอไว้อะ ก็คือต้องดองคลิปเอาไว้แล้วค่อยมาตัดต่อทีหลัง ซึ่ง เอาจริงก็คือนี่เป็นคลิปแรกที่เพิ่งทำในรอบ10วันเนี่ย ซึ่งก็เอาเถอะ ผมรู้ว่าพวกคุณก็คงไม่ได้อยากดูคลิปผมขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ ดูเพียงแค่1นาทีเองว่าคุณดูอะไรกันเนี่ย โอเค ซึ่ง ว่ากันตามตรงก็คือ เอาจริงๆก็หมด passion ไป ก็มีส่วนนะที่ ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าหมด passion ด้วย ใช่ไหม
โอ้โหใช่แล้ว
ด้วยเหตุนั้นเองมันก็เลยทำให้ผม ก็หยุดทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็คิดทบทวนกับตัวเองว่าจะ ทำคลิปยังไงต่อไปดี เพราะว่า คลิปล่าสุดที่ทำไปก็มันก็ คือมันคนก็ดูแหละ แต่ว่ามันไม่เยอะเท่า Curse of Eros ไง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าทำ Curse of Eros มันจะ ยังมีคนดูอยู่หรือเปล่า ก็อารมณ์เหมือนผมตอนนี้ครับ ก็คือหมดไฟกำลัง นั่งคิดอยู่ว่าจะทำไงดี จะอัดคลิปอะไรดี โอเค ไปละ ไปไปไป
โอ้โหจะไปไหนอ่ะยังไม่ได้บอกเลยว่าจะอัดคลิปต่อตอนไหน
อ้อ ไอคลิปที่จะอัดวันนี้ก็ คงจะได้ลงตอนวันอาทิตย์นู่นละมั้ง เพราะว่า คนตัดมันขี้เกียจตัด เอาจริงๆก็คือ ก็จะว่าไงดี ไอคลิปนี้ผมก็กะจะทำมาอธิบายเฉยๆแหละว่า ไม่ใช่มาแถม มาอธิบายว่าทำไมผมถึงหายไปนาน นะ ก็ไม่เป็นไรว่าโอเค ก็ ทำการ หนีไป ยังต่างโลกเลยแล้วกัน ลาก่อนทุกคน
โอ้